สวัสดีครับบูมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์วันนี้เอาน้องใหม่อีกคันหนึ่งที่แต่งจัดเต็มมาครับ มาหว่านข้าวครับนี่ครับมากับทีมงาน เนี่ยครับ คลิปที่แล้วผม รีวิวให้ดูแต่ง ปลดขากระจกออกเลยนะครับวันนี้ คือเวลาเราเป่า ก็ไอพวกกองหม้อน้ำหม้ออะไรเนี่ยครับมันเนี่ยครับขากระจกมันขึ้นมาค้ำตรงนี้ครับผมเลยถอดออกเลยครับ เก๋ไก๋อีกอย่างหนึ่งครับ แหมครับใช้เครื่องหว่านครับ เนี่ยครับ ข้าวจะไม่เปลืองไม่เปลืองแรงงานด้วยครับ นี่ครับเม็ดพันธุ์ข้าว ข้าวสวยครับ นี่ครับหน้างานครับวันนี้ แปลงนี้ก็จะปั่นยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ พอได้อยู่รถใหญ่อยู่ ว่าเจ้าของนาเขาไถกบฟาง เนี่ยครับ ครับรอยปั่นนะครับ แหมครับ หน้างานของเรา ครับ จะปั่นให้ให้หมดเลยครับ ประมาณสามสิบไร่ครับวันนี้ เป่านู่นนู่นนะครับถึงเจ้าของนาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นครับมองไกลๆเห็นอยู่ครับ ไปดูทำอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับมีบานเรียบร้อย ตามท้องเรื่องครับ นี่ครับเม็ดข้าวจะตีวนลนอย่างเดียวครับนี่ครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บครับจะวิ่งเก็บ แต่ริมนี้ผม เนี่ยครับตรงนี้ก็เก็บริมนี้ผมจะ เว้นไว้นะครับ นี่ครับ ของนาถามว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาให้หมด หน้าไม่ครับคือเวลาผมเก็บ หัวงานผมเอาไว้สองสามรอบครับเนี่ยครับจะวิ่ง รอบเก็บหัวงานนี่ครับ จะวิ่งเก็บทีเดียว นี่ครับ ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ก็จะเสร็จงาน แปลงนี้ ครับเดี๋ยวให้กลับมาดู ไฮเทหน่อย นะครับ ใช้เครื่องนะครับ ประหยัดแรงงานแล้วก็ประหยัดข้าวนะ แล้วอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้น่าจะได้อยู่ครับ นี่ก็ แปลงนี้ก็จะปั่นเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้ไถนะครับแปลงนี้ ดูหญ้าครับแต่เป็นรถเล็กเข้ามา ก็จะ ด้วยครับ นี้เรารับเหมา เข็นด้วยหว่านด้วยครับเบ็ดเสร็จ เจ้าของนาไม่ต้องมาเลยครับ ขนเองเอามาเทเองด้วยครับ นะครับพี่แตนซิ่งของเรา สายบูสายจี๊ดจ๊าด นะครับ ครับ นู่นฝั่งนู้นนะเราปั่นเรียบร้อยแล้วครับนู่นไกลๆครับข้ามคันนาไปในปั่นเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้เหลือแปลงเดียวตรงนี้ ถ้าสิบแปลงนี้แล้วผมก็จะข้ามมาฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ประมาณล็อกละสิบไร่สิบไร่ครับก็จะเป็นแปลง แปลงใหญ่ครับชาวบ้านก็ไปทำแปลงแปลงละสิบละสิบแต่จะหนักตรงนู่นครับ แมคโครคนลอกหน้าดินครับมีน้ำครับ แปลงนั้นกันหนักหน่อย เอาไว้ที่หลังครับจัดสองแปลงนี้ก่อน กินแห้งๆก่อน ทำน้ำเนี่ยไว้เก็บที่หลัง โอเคครับเดี๋ยวขอฝากคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะลงให้ดูใหม่ครับ ฝากติดตามด้วยครับ สายลุย สายลุย เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับดูเม็ดพันธุ์ข้าวด้วยครับเออดูครับ ผมเตรียมเม็ดข้าวนะ